นีโน่เมทนีวัย ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่ตัวคนเดียวไม่คิดมีใคร บ้านเชียงใหม่นีโน่เมทนีวัย ห้าสิบเจ็ด ปี พิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีไม่กลัวไม่มีคนเลี้ยง เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับนีโน่เมทนี บุรณศิริ โดยนีโน่นั้นเคยรับบทพระเอกภาพยนตร์เรื่องแรกและเรื่องเดียวคือ ขอลูกแก้วเป็นพระเอก คู่กับอดีตนางเอกดัง สุนิตา สุขบุญสัง อีกทั้งยังมีผลงานละครอย่างมากมาย และเป็นที่ทราบกันดีว่านีโน่นั้นถูกจดจำมาได้บทบาทของพิธีกรจากรายการ Master Key ตั้งแต่ยุคแรกเลยก็ว่าได้ โดยมีพิธีกรคู่หูคู่ฮาอย่างโอวรุฒวรธรรม จนกลายมาเป็นเพื่อนสนิทตราบจนวันสุดท้ายของชีวิต ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นสนิทกันมาก โดยทั้งคู่เคยออกมารายการด้วยกันทางด้านโอวรุฒเคยเล่าว่านีโน่ถึงขั้นขอร้องให้ชีวิต ให้กลับมาดูแลตัวเองและทำงาน ซึ่งถือว่าทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนแท้ของกันและกันเลยก็ว่าได้สองคนนี้ ปัจจุบันนีโน่เมทนีได้ผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละคร ซึ่งผลิตออกมาหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นทั้งพริ้งคนเริงเมือง รำบามาน หรือเรื่องล่าสุดอย่างโซเวรี่ ซึ่งต้องบอกเลยว่านีโน่เมทนีนั้นทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการทำละครให้ออกมาเต็มที่ดีที่สุด และเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นบ้านของนีโน่ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติบนพื้นที่กว่า สอง ไร่ มูลค่าของบ้านอยู่ที่ประมาณ เก้า หลัก เรียกได้ว่าใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว เปิดประตูเยี่ยมชมบ้านสไตล์คลาสสิกของนีโน่เมทนี บริเวณห้องรับแขกมีของสะสมอายุร่วม สองร้อย ปีอยู่ในห้อง ซึ่งเป็นของสะสมที่เก็บไว้ตั้งแต่เด็กทั้งสวยและน่าอยู่มากๆเลยทีเดียว